เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสไตล์บ้านสวนท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สวยงามสภาพดีพื้นที่ก็เยอะครับเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวายรอบๆก็เป็นแปลงเกษตรเป็นสวนครับ ไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอน พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบครับทำประโยชน์ได้เยอะ จะปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ทำฟาร์มทำสนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้สบายโรงจอดรถก็มีให้พร้อมครับเทพื้นปูนไว้กว้างขวาง เราก็เป็นแปลงเกษตรนะพื้นที่ว่างเงียบสงบเป็นส่วนตัวครับ ตัวบ้านสวยหลังใหญ่มีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับสี่ห้องน้ำอยู่กลางทุ่งกลางสวนครับเป็นส่วนตัวแต่ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญนะครับแปลงนี้ใกล้ตัวเมืองใกล้นครปฐมใกล้ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ครับเจ้าของขายเพราะว่า ไปอยู่ที่อื่นนะไปอยู่ที่อื่นก็เลยขายตรงนี้ครับตัวบ้านสภาพดีไม่โทรมนะครับ กับราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาทนั่นเองบ้านสวยหลังใหญ่ พื้นที่กว้างครับหนึ่งไร่หนึ่งงานแปลงนี้อยู่หนองกบราชบุรีครับท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านสวนนี้อยู่สามารถไปดูสถานที่จริงกันได้เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ